สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนเทคนิคนะคะการลบเลขออกจากจำนวนเต็มนะว่าจะมีเทคนิคคิดอย่างไรให้เร็วเนาะปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเจอจำนวนเต็มอย่างเช่น100ลบ75นะคะถ้าเราคิดปกติเลยเนี่ยเราก็จะเอา100มาใช่ไหมแล้วก็ตั้งลบด้วย75ถูกไหมคะอ่ะเราก็เริ่มลบตั้งแต่หลักหน่วยถูกไหม0ลบ5ไม่ได้ยืมอันนี้มา1อ่ะ0ตรงนี้ไม่มีให้ยืมก็ยืมอันนี้มา1ตรงนี้ก็กลายเป็น10ถูกไหมคะ0ตัวนี้ถึงจะยืมตัวหน้าได้เนาะยืม0ตรงนี้ยืมตัวหน้าตัวข้างหลังก็กลายเป็น10ตัวหน้าก็กลายเป็น9ถูกไหมอ่ะ10ลบ5ก็เหลือ5ถูกไหมคะคราวนี้ตรงนี้มันถูกยืมไปมันก็เหลือ9ถูกไหม9ลบ7ก็เหลือ2นะคะคำตอบออกมาก็จะเป็น25เราจะเห็นว่าวิธีนี้มันจะมีการยืมกันถูกไหมยืมไปยืมมาแบบนี้ค่ะซึ่งยิ่งถ้าเป็นจำนวนเต็มเนี่ยยืมตัวแรกไม่ได้มันก็ต้องยืมถัดกันไปเรื่อยๆอะตัวนี้ฉันไม่มีให้เธอนะฉันต้องไปขอยืมข้างหน้ามาก่อนพอได้ปุ๊บข้างหลังก็ค่อยมายืมมันจะดูวุ่นวายนะคะทำให้เกิดข้อผิดพลาดในการลบได้ง่ายวันนี้จะมานำเสนออีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเราก็จะเอา100เนาะลบออกกับ75ซึ่ง75เนี่ยมันมาจากอะไรคะมันมาจาก70บวก5ถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอา100นะคะมาลบออกกับ70ก่อนอ่ะ100ลบออก70ได้เท่าไหร่คะทุกคนคิดได้อยู่แล้วก็คือ30นั่นเองคราวนี้ เหลืออีก5ถูกไหมเราก็เอา30เนี่ยลบ5ก็จะเหลือเท่าไหร่คะก็จะเหลือ25แบบนี้ค่ะคือเราเนี่ยจะแยกนะคะแยกตัวที่ถูกลบเนี่ยออกให้เป็นจำนวนเต็มเพื่อให้ที่ว่าจะได้ลบได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อเนาะอย่างกรณี500นะคะ500ลบออกเท่าไหร่ลบออก185แบบนี้ค่ะก็ทำเหมือนเดิมเราก็เอา500เนี่ยลบ100ก่อนอ่ะ500ลบ100ก็เหลือ400ถูกไหมเหลือ400 400ลบออก80เป็นเท่าไหร่คะ400ลบออก80ก็เหลือ320ถูกไหมคะคราวนี้320ลบออกอีก5นะคะลบออกอีก5ก็เหลือ315แค่นี้ค่ะเราก็จะคิดเลขได้เร็วขึ้นโดยที่ไม่ต้องมีการยืมนะคะ ลองเป็นหลักพันกันบ้างนะคะ หลักพันกันบ้างอย่างเช่น 4,000 นะคะ 4,000 ลบด้วย 1,234 แบบเนี้ย เราก็เอา 4,000 เนี่ยลบ 1,000 ก่อนอ่ะ 4,000 ลบ 1,000 เหลือ 3,000 ถูกไหม คราวนี้เอา 3,000 มาลบออก 200 ก็เหลือ 2,800 ถูกไหมคะ ก็เอา 2,800 ลบออกเท่าไหร่คะลบออก 30 เนาะลบออก 30 ก็เหลือ 2,000 ลบออก 30อ่ะคราวนี้ก็เหลืออีก 4 ก็เอา 2,770 เนี่ยลบ 4 นะคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่คะ 2,766 ถูกไหมคะ แค่นี้ค่ะ เราก็จะได้คำตอบเนาะ ซึ่งวิธีการลบถ้ามันเป็นแบบลบแบบนี้มันจะคิดได้ง่ายกว่าเนาะ แต่ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราถนัดวิธีไหนนะคะ ถ้าเราไม่ถนัดวิธีนี้เราก็ไปใช้วิธีเดิมก็ได้เนาะ อันนี้มาบอกเป็นทางเลือกนะคะในการลบเลขเฉยๆนะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะ บ๊ายบาย